ครับมาสรุปศึก smackdown นะฮะประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะหรือว่า สิบเอ็ด กรกฎาคมบ้านเขานะครับ ซึ่งก็ วันนี้ปล้ำกันที่ Nashville Tennessee นะก็เป็นเมืองดนตรีนะฮะเขาเขาบอกว่าเขาเป็นเมืองดนตรีนะเป็นเมืองนักร้องนักร้องอะไรเงี้ย ก็เป็นบ้านเกิดเบียนก้าด้วยแต่เบียนก้าน้องเปียเราเจ็บอยู่นะฮะ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะกับนี่ฮะเหตุการณ์แรกครับก็เป็นพี่เหย่ออกมาโม้ครับ เอาแบบคร่าวๆสั้นๆเลยแกโม้ว่าแกจะชนะเซธโรลินแกโม้ว่าแกแกด่าไปเรื่อยด่าบรอนเบรกเกอร์ด่าพี่บิ๊กบอนสันรีดด่าหมดด่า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 ไปด่ามานะฮะก็เป็นพอลเฮแมนเนี่ยแหละครับในฐานะของ ผู้พยากรณ์นะฮะเทพธิดาพยากรณ์ของเซธโรลินเนี่ย พอลเฮแมนเขาบอกว่าเขา มองเห็นอนาคตอันสดใสของวงการนี้กับจากของของกลุ่มเซตนะโฟร์อีฟเนี่ยนะ แต่เขาไม่เห็นอนาคตของไอเหยเลยนะฮะเพราะว่าไอเหยจะต้อง โดนอัดจนแหลกคึเละเทะอะไรแบบนี้แต่ยังไม่ทันไรครับพูดพูดอยู่ครับ คนที่ออกมาต่อมา ออกต่อจากพอลเฮแมนก็คือ เสียโร่และแก๊งของโล่ครับนั่นคือแก๊ง เอ็ม เอฟ ที นะฮะ My Family Tree นะฮะ ต้นไม้ของฉันนะครับ ชื่อกลุ่มมึงก็ฮาแล้วนะโล่นะฮะโล่ก็บอกว่าแหม อะไรมาบางอย่างเปลี่ยนไปแต่บางอย่างก็ยังเหมือนเดิม <coughs> พอตั้งแต่นายทิ้งโลกไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปไม่มีบลัดไลน์ไม่มีมหาเทพและไม่มีท่านที่ปรึกษา ดังนั้นแล้วถ้ายังรักตัวกลัวตายนะโลกขอแนะนำให้นายออกไปจากที่นี่ ก่อนที่แก๊งต้นไม้ของโรนี้จะจัดการนาย ว่าแล้วครับพอพูดเสร็จปุ๊บครับคน แม่งไปจริงไอ้พอล <laughs> ไอ้พอลเดินหนีเลยไปจริงเลย ยังหาครับโอ้โหพอลไปจริงเลยครับไม่จบครับเสียโลเอาต่อครับก็มาขู่พี่เหยต่อ บอกให้นะบอกให้รู้ไว้ตอนนี้โลเป็นแชมป์ ยู เอส แล้วนะ baby ทำท่าล้อเลียนทำท่าล้อเลียน แอล เอ Knight นะรู้ไหมมันแปลว่าอะไร คนที่ชนะนายในแมเนียอย่างเจคอบมันแพ้ให้กับโลแล้ว มันไม่อยู่แล้วดังนั้นโลขอแนะนำนะ ให้นายออกไปจากที่นี่ซะ แอล เอ Knight และไม่ต้องกลับมาไม่งั้นต้นไม้ของโลจะเล่นงานนาย แต่พี่เยปฏิเสธนะฮะว่าแล้วแก๊งต้นไม้ของโลก็เลย ลุมล้อมพี่เยกะจะเล่นงานนะแต่ปรากฏว่า ลุมไม่ได้ครับเพราะว่าจิมมี่เด็กบ้านครับมา มาช่วยแหละ เอาเก้าอี้มาฟาดด้วยนะไอ้ถลาจะมาลุยก็โลบอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอะไรอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยก็เลยมีการประกาศจาก นี่นะนิกอัลดิชนะบอกว่าให้ แอล เอ Knight จับคู่กับจิมมี่เด็กบ้านนะเจอกับเซียโลแล้วก็เจ เจซีมาเทโอนะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ตอนต้นรายการครับ ต่อมา ปล้ำกันคู่แรกเนี่ย ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะมี Evolution ใช่ไหมชิงแชมป์แท็กทีมสี่เศร้า เขาเลยเหมือนเอาสี่ทีมเนี่ยส่งตัวแทนมาทีมละคน อ่าทีมของ คาบุกิวอริเออร์ก็ส่งไคลิมาเออทีมของ เอ็น เอ็กซ์ ที ก็ส่งน้องโซลูค่ามาใช่ไหม อ่าทีมแชมป์ก็คือส่งจิ๋วส่วนทีมเล็กซ่ากับลอดเนี่ยเล็กกับลอดเนี่ยก็เป็นเล็กซ่าที่ออกมาปล้ำนะฮะโดยก็มีการคุยเย้าแหย่กันไปไปไปตามภาษาเล็กซ่ากับกับลอดว่าเราไม่ใช่เพื่อนเป็นแค่ ก็คืออยู่เราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอเราก็ต้องมาดูข้างสนามสิอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งสุดท้ายก็เป็นเล็กซ่านะฮะที่ใส่ทางด้าน ซิสเตอร์อาบิเกลกับไคริซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าไคริจะแก้ซิสเตอร์อาบิเกลได้ปรากฏเอ้า สุดท้ายก็โดนอยู่ดีก็ก็งงว่าเป็นจะทำมาทำไมนะฮะก็ เรียกว่าเอาเรื่องเอาใช้แหละแต่แหมจากสถิติเนี่ยไอ้พวกได้เลิกได้ชัยก่อนปล้ำศึกใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะ มักจะจบไม่สวยนะก็ไม่รู้ว่าจะจะได้แชมป์หรือเปล่านะสำหรับเล็กกับหลอดนะฮะต่อมาก็ เป็นนี่เลยครับ ชิงแชมป์ tag team ชายนะฮะระหว่าง Street Profits เจอกับ Wyatt Sicks นะฮะ Street Profits เป็นแชมป์เก่านะเป็นแชมป์นะแล้วก็สุดท้ายก็ตามรูปครับ ผมหมดคำจะพูดจริงๆนะคือ เออก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องปั้นให้มันดีขนาดเนี้ยแล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ผมแบบผมโคตรโคตรไม่โอเคเลยโคตรข้องใจเลยเว้ยคือ ช็อตนี้อ่ามันเป็นจังหวะที่ทางด้านของฟอร์ดเนี่ยใส่ From Heaven อัดกับ Dexter Lumis ได้แล้วนะฮะ ประเด็นคือ จังหวะนั้นเนี่ยเป็นเอริกโรเวนนะนะที่มาดึงขาฟอร์ดลงมาข้างล่าง ซึ่งในมุมผมเนี่ยผมว่ามันตลกมากเพราะว่าอะไรปะ ช็อตเนี้ย โจเกซี่ทีมเดียวกับเด็กสเตอร์เนี่ย ก็อยู่ข้างบนเวทีอ่ะคือ คือ From Heaven มันกดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะนึกออกไหมกรรมการก็ไปห้ามโจเกซี่แบบเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเออถ้ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือโจเกซี่มันมันสามารถไปขัดการนับกรรมการได้อยู่แล้วอะด้วยด้วยกติกา tag team มันนึกออกปะ ไม่จำเป็นต้องให้เอเอริกโรเวนไปดึงขาไอ้ฟอร์ดเลยอ่ะมันไม่จำเป็นน่ะผมว่าช็อตนี้มันไม่เนียนมันไม่มันไม่ได้เรื่องเลยในการเล่าเรื่องอ่ะมันแบบตลกอ่ะในมุมมองผมนะ คนอื่นจะเห็นว่าสมเหตุสมผลก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่แต่ในมุมมองผมคือเอริกโรเวนไม่จำเป็นต้องมาดึงขาฟอร์ดออกมาเลยอ่ะไม่จำเป็นเลยและจังหวะกดเนี่ยจังหวะเนี้ยกรรมการก็ไม่ได้นับนะเพราะว่าไปคุยกับโจเกซี่อยู่ดังนั้นกดไปเหอะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะดังนั้นแล้วมึงจะดึงขาไปทำไมก็ไม่เข้าใจ ก็ งงกับตรงนี้มากเลยนะฮะก็นั่นแหละฮะสุดท้ายก็ เป็นแชมป์ ชนิดที่ว่า tag team ลีก tag team จากที่แบบเน้นๆสวยๆมันๆนะ พอมาเป็นช็อตนี้ผมก็ไม่รู้เลยว่า มันเป็น move ที่ถูกต้องหรือเปล่าของสมาคมนะ ผมก็ไม่รู้จริงนะ แต่ถ้าถามผมนะ โอ้ หมดคำจะพูดเลยเนี่ยนะ มาไปกันต่อนะไปกันต่อนะฮะ มาดูกันที่อ่าพอจบตรงนี้ใช่ไหม ก็มีการประกาศ Battle Royale หญิงนะฮะ นี่ฮะ ประกาศมาแล้ว ยี่สิบ คนนะผมนับแล้วนะ ไม่รู้จะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะ ปกติ Battle Royale ก็มันก็จะประมาณเนี่ยสิบ สิบห้า สิบห้า เป็นอย่างต่ำใช่ไหมเออ ก็ประมาณนี้ก็จะมีจาก เอ็น เอ็กซ์ ที เหมือนกันนะตาตั้มอะผมไม่แน่ใจชื่อนะตาตั้มเหรอนะตาตั้มมี น้องจูก็มานะ แล้วก็สุดท้ายก็ตัวเต็งอย่างสเตฟานีที่รักวาแควก็มานะฮะ ก็นั่นแหละฮะ เดี๋ยวรอดูมี ไม่รู้ใช่หวานใจของเดเมียนพรีสหรือเปล่าน้องๆลอล่านะฮะ อะไรแบบนี้นะครับ จบจากตรงนี้เสร็จก็ มาดูคอนเสิร์ตกันหน่อยนะฮะ อยู่ดีก็มีคอนเสิร์ตขึ้นมานะ งงๆเหมือนกันนะคอนเสิร์ต เจอรี่โรนะฮะน้องพี่ม้วนเรานะฮะพี่ม้วนเรามีคอนเสิร์ตก็เป็นนักร้องดังแถวๆนั้นแหละ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบเพลงเขานะ ผมเฉยๆมันกึ่งกึ่งคันทรีหน่อยแล้วก็เขาก็มาร้องเพลงอะไรกันอย่างเงี้ยโชว์เป็นเพลงน่าจะประกอบ SummerSlam ปีที่แล้วนะฮะร้องอยู่ ร้องยังไม่ทันไรเลยอยู่ดีก็มีเสียงเอยโยเอยโยเอยเอยเอย พี่แสงมาเว้ยแล้วไม่ได้มาธรรมดานะแม่งดึงดึงแอมทิ้งเลย <laughs> ดึงลำโพงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหมึงไปดึงแอมเขาเฉยเลยอ่ะเขาไม่ตบหัวเขาบุญแล้วแพงนะเว้ยใช่ไหม พี่แสงเราก็มาแล้วพี่แสงเราก็ล่ายาวใส่ยับเลยนะพี่แสงเรา หลักๆเลยก็คือพี่แสงเราด่านะฮะด่าพี่ม้วนนะฮะนี่พี่แสงพี่แสงด่าพี่ม้วนนะฮะ พี่แสงด่าว่า คนเข้ามาที่นี่เขาต้องการมาดูซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของ wwe เขาไม่ได้ต้องการจะมาฟังเพลงของไอ้คนที่สักหน้าทั้งตัว แต่ไม่มีปัญญาจะควบคุมดูแลเด็กๆได้ เวทีมันศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย นายมันบอกกับเวทีคอนไม่ใช่สังเวียนมวยปล้ำ ฉันละเกลียดพวกดาราอินฟลูเอนไอดอลอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเรียกที่จะมาหาแสงหา หากินกับสมาคมของเรามาอาศัยใบบุญของพวกเรา ที่พวกเราได้สร้างมาก่อน อยากหกก็หกไปเลย wwe ไม่ได้ต้องการเจอรี่ม้วน wwe ต้องการคนอย่างพี่แสงนี่ประมาณประมาณนี้นะฮะ พี่ม้วนก็เลยสวนกลับไปว่ามึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นี่บ้านกู Nashville Tennessee ไม่มีใครสนใจพอดแคสต์อะไรของมึงหรอก ด่ากันไปด่ากันมาจนแลนดี้ออตันก็ออกมานะฮะแลนดี้ก็ออกมาแบบประมาณว่ามาห้ามปรามมามามาด่าพี่แสงเขาเนี่ยแหละบอกโหมึง มึงกล้าดียังไง ไปไล่เขาออกจากบ้านเขานี่บ้านเขาแนชวิลล์เทนเนสซีมึงกล้าดีไงไปไปไล่เขามึงรู้หรือเปล่าว่ามึงแม่งอย่างนั้นอย่างนี้คือด่ายังไม่ทันไรเลยพี่แสงชี้ ชี้ไปข้างหลังเงี้ย พอแลนดี้หันไปปุ๊บโอ้โหส้นตีนมาแต่ไกลครับ ส้นตีนส้นตีนมาแต่ไกลครับ Claymore โดยดรูแม็กอินไทร์ครับซึ่งสองคนนี้มีโปรแกรมเจอกันในอ่า Saturday Night Main Event เนอะก็เลยจัดเต็มไปใส่ใส่ใส่ดรูก็เลยใส่ Claymore ไปแล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังห้ามดรูไล่ดรูไปข้างนอกเนี่ยพี่แสงเราก็ได้โอกาสครับบอกโอ้โหมึงด่ากูซะยับเลยนี่ สาวเลยฮะโอ้โหสาวเต็มๆครับสาวหมัดใส่แรนดี้ครับ เดือดร้อนถึงเจอรี่ม้วนนะฮะพี่ม้วนเราก็เลยต้องแบบ ใช้กำลังหน่อยลากหัว ไอพี่แสงมาแล้วก็ เหวี่ยงออกไปอะไรอย่างนี้จนพี่แสงกระเด็นตกตกเวทีแบบนี้นะฮะโอ้โห ซึ่งพี่แสงพอจะมาเอาเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้แล้วแรนดี้ฟื้นมาแล้วเดี๋ยวเป็นสองต่อหนึ่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ก็มาห้ามพี่แสงอะไรอย่างนี้พี่แสงก็เลยโมโหอยู่ไงไม่รู้จะลงกับอะไรฮะสุดท้ายครับลงกับแอมลงกับโอ้โหเอาฟาดกีตาร์เททำลายกลอง ปาคีย์บอร์ดทำลายอุปกรณ์ดนตรีของเจอรี่ม้วนไปซะเละเทะเลยนะฮะจนพี่ม้วนโมโหนะฮะสุดท้ายพี่ม้วนก็เลยบอกว่า ป๋าแรนดี้เดี๋ยว ม้วนขอไปยืนข้างป๋าใน Saturday Night Main Event ด้วยนะเพราะว่าแบบป๋าแบบแบบไม่ไว้ใจอะไรอย่างงี้ป๋าบอกจัดไปโอ้โหชอบอยู่แล้วครับดารามาเคียงข้างอะไรแบบนี้นะฮะนี่ก็คือสรุปเรื่องราวของ พี่แสงกับพี่ม้วนนี่แหละนะฮะประมาณนี้โอ้ คือคือรู้แหละตามข่าวก็บอกนะว่าแบบเขาจะให้ พี่แสงกับพี่ม้วนเจอกันนะฮะแต่ผมว่านี่น่าจะเป็นการปูไปคร่าวๆอาจจะเป็นเจอกันจริงๆก็อาจจะ SummerSlam อะไรเงี้ยซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมนะ คือพี่ม้วนเราก็สภาพตัวก็อ้วนๆอย่างเงี้ยไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ก็พี่แสงก็ไว้ใจคุณภาพได้แต่พี่ม้วนเราไม่แน่ใจนะอ่ามาต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับอลิสเตอร์แบล็กเจอกับอาร์ทรูธหรือว่าลอนคิลลิ่งนี่แหละฮะเพราะว่าอย่างที่อย่างที่ทราบกันเขา เขาไม่เขาไม่ถูกกันมานานแล้วใช่ไหมเพราะว่า พี่นันรอนเราไปขัดขัดแมตช์ของของของแบล็กเขา แบล็กเขาเลยเตะให้เตะเขาให้หนึ่งทีนะสุดท้ายก็ได้เจอกันสมใจกันแล้วก็เจอกันเนี่ยก็กลายเป็นโอ้โห เสียฟอร์มนะแบล็กนะ คือ โดนร่วมกดอะ นับสามแพ้แมตช์แรกนับตั้งแต่กลับมาแพ้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วแพ้ใครแพ้อาร์ทรูธโอ้โหตายแล้ว ใช่ไหม คือรู้แหละแบบเสียสมาธิเพราะว่าจะเอาเก้าอี้มาตีอาร์ทรูธอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายคือแพ้คือแพ้ใช่ไหมโอ้ แบล็กเรารับไม่ได้แล้วพี่ดำแล้วฮะพี่ดำเราโกรธเลยฮะนี่โกรธเลยจะไปก็เลยเดินเดินจะไปเอาเรื่องอาร์ทรูธต่อปรากฏมาถึงหลังฉากเนี่ยเดเมียนพรีสบอกเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วแล้ว move on แพ้แล้ว let it go ปล่อยวางไป ปล่อยไปปล่อยไปอะไรเงี้ย ทางด้านของแบล็กก็เออเออปล่อยวางก็ปล่อยวางจับมือ จับมือกับเดเมียนพรีสแล้วอ่ะ พอเดเมียนพรีสหันหลังกลับไปปุ๊บ แบล็กเลยบอกว่าเฮ้ยมาคิดอีกทีนึงแล้วก็ประเคนเข่าใส่พลีสเลยนะแล้วก็เตะรัวๆเลยอัดรัวๆสุดท้ายจบด้วย Black Mass นะครับเล่นงานเดเมียนพรีสเต็มปากเลยแล้วก็ เออ ตอนนี้ปล่อยวางได้แล้วว่ะนี่คือพูดง่ายๆระบายอารมณ์ใส่เดเมียนพลีสแทนก็น่าจะเป็นการเปิดเปิดเรื่องเปิดราวระหว่างพลีสแล้วก็แบล็กนี่แหละครับคิดว่าแบบนั้นนะ ต่อมาก็มีอะไรอีกอะ ทิฟฟานี่สแตตตันนะก็ตีฝีปากกับคุณแม่นะฮะคุณแม่ทริสนะฮะ ทิฟก็บอกนะว่าทิฟเนี่ยอยากจะเป็น อยากจะได้รับการพิจารณาตัวเองเป็น GOAT นะ greatest of all time เหมือนอย่างคุณแม่อีกคนนะคะเพราะว่าทิฟเคยชนะทั้งเจ๊หลอดเจ๊ใหญ่ แล้วก็เรือจ้างมาแล้วนะนั้นแล้วทิฟก็เลยอยากจะแบบเจอคู่แข่งระดับ GOAT อะเคอะไรอย่างนี้ ส่วนคุณแม่ก็บอกว่า คนที่ควรจะกดดันน่าจะเป็นหนูทิพย์มากกว่านะ เพราะว่าหนูต้องการชนะแม่ หนูต้องการจะได้รับการพิจารณาตัวเองให้อยู่ในระดับ GOAT นะระดับแพ้ ซึ่งแม่เนี่ยเป็นมาแล้ว ใน อี โว เนี่ยถ้าแม่ชนะแม่ก็จะเดินออกไปในฐานะแชมป์ส่วนหนูก็จะออกไปโดยไม่มีอะไรติดตัวเลยนะคะ เพราะว่าในวันอาทิตย์นี้แม่จะโชว์ให้เห็นเลยว่าตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่แม่ทำเนี่ยแม่เป็นยังไงบ้าง ทิปก็เลยบอกกันว่าทิปเข้าใจเคอะเชิญคุณแม่มีความสุขกับวันเก่าๆได้เลยนะคะแต่ทุกวันนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดศึกนี้มันถึงได้เรียกว่า evolution ยังไงล่ะคะก็แปลว่าวิวัฒนาอ่าแปลว่าวิวัฒนาการนะครับ ทิปรู้ดีถึงความสำเร็จของคุณแม่เคอะทิปดูมันผ่านทางม้วนวิดีโอ ซึ่งจะเป็นการสื่อว่าโอ้โหมันเก่ามากอะไรแบบนี้ คุณแม่ก็เลยบอกว่าแหมเรียนความดุดันนี้มาจาก TikTok หรือไงลูก ฟังนะหนูทิปแม่สร้างลีกนี้ขึ้นมา แม่เป็นผู้บุกเบิกลีกนี้ และแม่ก็ยังคงจะอยู่กับลีกนี้อยู่เสมอ หนูทำหน้าที่ได้ดีมากนะลูกทิพนะ แม่รักตรงนี้ของหนู แต่วันอาทิตย์นี้แม่จะคว้าแชมป์สมัยที่แปดจ้ะ แต่สองคนที่พูดยังไม่ทันจะแบบสรุปผลอะไรรู้เรื่องเลยครับ ปรากฏ เจ๊เลืองครับ มาทำไมไม่รู้ ออกมาคือโชว์กระเป๋า โชว์กระเป๋า แล้วก็เป็นหยกวิ่งมากระทืบข้างหลัง <laughs> เพื่ออะไร ไม่รู้ แล้วก็จบ segment นี้แบบ เอ้า ทิปก็ไม่ได้สรุปจบ คุณแม่ก็ไม่ได้สรุปจบคือ อะไรวะ <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะ มากันที่คู่เอกอย่างที่บอกไปในต้นต้นคลิปนะว่า พี่เหยเรานะฮะ จับคู่กับจิมมี่เด็กบ้านนะ เจอกับเซียโร่แล้วก็เจเจซีมาเทโอ ผลปรากฏก็คือ ไอโล่มึงเอาอีกแล้ว <laughs> ไอโล่เฮ้ย มึงเป็นแชมป์อะไรวะโดนรวบกดอีกแล้วนะฮะ ไอโล่แพ้ไปนะฮะ นี่รูปนี้เลย โอ้โห ไอโล่เป็นแชมป์ ยู เอส ที่โดนรวบกดสองสัปดาห์ติด โอ้ยนะฮะ ก็พอรวบกดเสร็จจิมมี่เด็กบ้านรีบหนีเลยคือรู้รู้ชะตากรรมไง สัปดาห์ก่อนไม่หนีเลยโดนกระทืบสัปดาห์นี้รีบหนีเลย แล้วกลุ่มเพื่อนกลุ่มต้นไม้ของโล่วิ่งตามไอ้จิมมี่เด็กบ้านไปหมดเลยสุดท้ายเหลือโล่ไว้บนเวทีคนเดียว แล้วโล่กำลังคุยโมโหพอเฮแมนที่ทำให้เสียจังหวะ ก็เลยโดนพี่เหยอาร์เอไนใส่ บี เอฟ ที หลับอีกไอโล่หลับอีกแล้วนะฮะ แล้วไม่พอครับ ปรากฏว่าพี่เหยเราเนี่ยก็เลยมาท้าทาย ท้าทายพอลเฮแมนแต่ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมตัวเองเนี่ย ใกล้จะดับศูนย์เนื่องด้วยบอนเบรเกอร์นะฮะอยู่ข้างหลังนะรูปนี้นะอยู่ข้างหลังนะวิ่งมา spear ใส่พี่เหยหนึ่งดอกปึกแล้วก็ต่อด้วยสึนามิจากพี่บิ๊กนะฮะพี่บิ๊กใส่สึนามินะ สุดท้ายก็คือเละเทะครับพี่เหยเราฮะเละเทะ โดนเล่นงานก่อนที่จะเจอกับเซธโรลลินใน Saturday Night Main Event ก็ประมาณนี้กับ smackdown นะรายละเอียดเยอะนะแต่ว่า ถามว่าคุณถามว่ามันดีไหมสำหรับวันนี้ผมเฉยๆมากเป็น smackdown ที่ผมค่อนข้างเฉยๆนะฮะก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจซิงวันไหนด้วยครับขอบคุณครับ